เพชรกรุณพล ฟาดฝีปากกับน็อตวรฤทธิ์ฉะกันอย่างเดือดถึงขั้นลั่นเรื่องของมึง เรียกว่าฟาดฝีปากกันจนไทม์ไลน์เฟซบุ๊กแทบสะเทือนระหว่างนักแสดงหนุ่มเพชรกรุณพลกับพิธีกรดังน็อตวรฤทธิ์หลังจากที่ทางฝั่งของน็อตได้มีการรีโพสต์จากเฟซบุ๊กหนึ่งที่พูดถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า กรณีที่ไม่ปล่อยให้เอกชนซื้อวัคซีนเองโดยให้เหตุผลว่าเอกชนไม่กล้านำเข้าเพราะไม่มีความสามารถที่จะรับผิดชอบเรื่องผลข้างเคียงของวัคซีนได้ไหวแต่รัฐบาลจัดซื้อในรูปแบบใช้กรณีฉุกเฉินซึ่งมีการตรวจสอบขั้นต้นแล้วว่ามีผลการระคายเคืองที่ต่ำหรือเมื่อเกิดระคายเคืองนั้นยังสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้โดยจากโพสต์นี้นี่เองทำให้เพชรกรุณพลเข้ามาคอมเมนต์ว่านี่สักแต่ว่าเขียนเอาใจรัฐบาลใช่ไหมพร้อมแจกแจงข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนแบบร่ายยาวและตบท้ายประโยคด้วยว่ากูเข้ามาเสือกมึงแค่นี้แหละนะทางน็อตวรฤทธิ์เองก็ได้เข้ามาตอบกลับว่าเรื่องของมึง ก่อนที่เพชรกรุณพลจะตอบกลับไปอีกว่าแต่เรื่องของมึงมันปลอมอะ ซึ่งอีกฝ่ายก็เข้ามาโต้ว่าก็แล้วแต่มึงจะคิดนี่มันก็เรื่องของกูจากนั้นทางฝั่งของเพชรก็อธิบายต่อว่าคือกูไม่ได้คิดไปเองไงมันมีข้อเท็จจริงและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับไม่ใช่มโนแบบบทความที่เขียนไว้หลอกคนแต่มึงเลือกที่จะเชื่อในแบบของมึงกูเอาข้อมูลมาให้เพิ่มเท่านั้นแหละเวลาไปคุยกับใครจะได้ไม่อายเวลาเขาตอบกลับมา จากนั้นด้านน็อตวรฤทธิ์ก็ตอบปิดท้ายบทสนทนาสั้นๆว่าขอบคุณขณะที่ชาวทวิตเตอร์มีการถามเพชรกรุณพลถึงเหตุผลที่ใจเย็นอธิบายและไม่เลิกคบกันเป็นเพื่อนซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ตอบว่าตอนที่พี่อกหักสติหลุดก็มีเขานี่แหละครับที่อยู่ข้างๆไม่ยอมไปไหนคอยดึงสติแล้วเวลาที่เขาเป๋ไปแบบนี้จะให้พี่นิ่งดูได้พี่ทำไม่ได้หรอกครับอย่างน้อยทยอยให้ข้อมูลรับบ้างไม่รับบ้างก็ยังดีกว่าไม่ให้อะไรเขาเลย โดยล่าสุดโลกโซเชียลร้อนฉ่าถึงกับติดแฮชแท็กแบนน็อตวรฤทธิ์พุ่งขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์แห่วิพากษ์วิจารณ์น็อตวรฤทธิ์ดราม่าเดือดบ้างก็วิจารณ์เดือดจี้ไปถึงมดดำคชาภาว่ารายการแฉไม่ต้องมีน็อตก็ได้หรือมดดำแค่อยากหางานให้เพื่อนทำ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ